สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามวุฒบอลปางปุเลาะครับ วันนี้ผมมาฝึกการ ยิงประตูในระยะ หนึ่ง เมตรนะฮะ ก็ หลายๆท่าน ก็ถามเทคนิคแนะนำกับ G-Folk มาว่า เวลาเล่นวุฒบอลยิงในระยะประมาณ หนึ่ง เมตร หน้าเกตประตูเนี่ยมันจะมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างก็ จริงๆแล้วก็ ยังไม่มีความสามารถพอที่จะแนะนำให้กับสมาชิก ได้นะฮะว่าจริงๆแล้วว่าเทคนิคในการยิงเนี่ยมันจะมีทฤษฎีในการฝึกยังไงบ้าง แต่วันนี้ครับ จะลองเอาประสบการณ์จากที่ G-Folk ได้ไป สัมผัสนะ กับนักกีฬาวุฒบอลหลายๆจังหวัด ที่เคยร่วมกิจกรรมกันมาได้รับคำแนะนำจากผู้รู้หลายๆท่านแล้วก็ สมาชิกหลายๆท่านก็ได้ ให้คำแนะนำในการยิงประตูมาหลายแบบมาก ซึ่ง G-Folk ก็ลองนำมาฝึกดูนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีแบบไหนเทคนิคแบบไหนที่ G-Folk ได้ฝึกแล้วรู้สึกว่ามัน คุ้นชินกับการเล่นของเรานะฮะ ก็จะนำมา แลกเปลี่ยนความรู้ให้กับสมาชิกที่ติดตาม G-Folk Woodball ให้ได้ลองนำไปฝึกดูนะ เมื่อสักครู่นี้ผม ตั้ง ลูกวูดบอลจำนวน สิบ ลูกใน รัศมี ประมาณหนึ่งเมตร นิดๆนะฮะไม่เกินหนึ่งเมตรครึ่ง ก็ ฝึกมาหลายรอบแล้วฮะกว่าจะยิงเข้าประตูได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือสิบลูกพลาดไปหนึ่งลูก เดี๋ยวเราลองมาดูอีกครั้งหนึ่งครับว่า ถ้าผมจะลองตั้งลูกเล่นอีกครั้งหนึ่งนี่ผมจะทำได้กี่ลูกนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูครับและหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคให้ว่า ในแต่ละลูกแต่ละมุมที่แตกต่างกัน ผมได้รับคำแนะนำดีๆจากผู้รู้มาอย่างไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งลูกก่อนนะครับ ในกรณีที่เรามีลูกฟุตบอลหลายลูกนะฮะอย่างตอนนี้ผมมีลูกฟุตบอลอยู่สิบลูกผมก็จะ ตั้งให้เป็น รัศมีหนึ่งเมตรเลยนะฮะก็โค้งใช้แกนกลางของ เกตเป็นจุดศูนย์กลางนะแต่ถ้าใครที่มีลูกฟุตบอล จำนวนน้อยนะมีสัก สามสี่ ลูกก็สามารถฝึก ได้ในแต่ละมุมได้นะฮะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่า ผมจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนระหว่างนี้อยากจะให้สมาชิกทุกท่านลองดู ท่า ในการตี ของผมนะฮะว่าแต่ละลูกแต่ละมุมผมปล่อยไม้ไปยังไงบ้างนะฮะ ก็ลองมาดูก่อนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารอบนี้ผมจะทำได้สักกี่ลูกนะฮะ ลูกที่ยากที่สุดของการยิงก็จะเป็นมุม ขวากับมุมซ้ายนะเพราะว่ามันแคบมากนะฮะ ลองดูนะครับ โอเคครับผมก็ นี่ครับเป็นการฝึก ในการยิงประตูในระยะประมาณหนึ่งเมตรนะซึ่งจังหวะการยิงจะสำคัญมาก ในการเล่นเกม G.Folk Woodball นะครับเพราะว่าของเราเป็น เกมที่เป็นพาสามนะฮะจะมีจังหวะเสิร์ฟวางแล้วก็ยิงสำคัญที่สุดคือการยิงประตูต้องให้เข้านะฮะ ก็ เมื่อสักครู่นี้นะฮะถ้า ทุกท่านสังเกตนะฮะ ลูกที่อยู่มุมลูกแรกเลยนะฮะผมจะพลาดนะฮะ ผมลืม ในการตีเทคนิคของการตีนะฮะ ผู้รู้เขาแนะนำว่า ในการตีลูกที่อยู่มุมเกต สังเกตไหมว่าผมจะเหวี่ยงเฉียงเป็นรูปครึ่งวงกลมเลย นะฮะ ด้านข้าง ตีนะฮะใช้การปาดนะฮะ ยอดฝีมือหลายท่านบอกว่าใช้วิธีการยิงแล้วก็ปาด ปาดให้ลูกมันหมุนนะฮะ พอปาดลูกเนี่ย ลูกมันจะหมุนเพื่อที่ว่า เวลาลูก ไปกระทบกระดิ่งนะที่สำคัญคือเขาบอกว่าถ้ายิงลูกมุม มุมสุดลูกแรกให้ใช้เทคนิคการยิงปาดแล้วก็ให้เล็งไปตรงที่เสาที่สองเสาสองนะฮะจะต้องโดนเสาสองเหลี่ยมในนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเล็งที่เสาสองเหลี่ยมในก็เท่ากับว่าลูกฟุตบอลของเราเวลาเข้าประตูเนี่ยจะต้องไปโดน กระดิ่งอ่านะลูกตุ้มนะฮะจะไปโดนลูกตุ้มก่อน แล้วถึงจะไปโดนเสาสอง และหลังจากนั้นนะครับการสปรินต์ของลูกจะทำให้ลูกหยุดนิ่ง ระหว่างกลางเกตพอดีเพื่อที่รอให้กระดิ่งม้วนตัวกลับมาตีนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แบบ
ไม่มีใครมาเลยเหรอ
ยังเลยครับอ่า ลองดูนะฮะระยะไกล เวลาเราหมุนนะครับหมุนลูกพอเราตีลูกสปรินต์ โดน โดนเสา แล้วก็กระดิ่ง ม้วนกลับมาตีให้เข้าลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็พยายามอย่าให้โดนเสาแรกนะถ้าโดนเสาแรกจบเลยนะฮะ ถ้าโดนเสาแรกนี่เท่ากับจบเลยนะฮะ ถ้าโดนเสาสองมันจะเข้านะฮะ เล็งที่เสาสอง นะ ในการยิงมุมแคบให้เล็งที่เสาสองนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเป็นเสาสองเหลี่ยมในแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำหนักครับน้ำหนักในการตีนี่คือจะต้อง กะประมาณว่าให้ยิงแล้วโดน ลูกตุ้มโดยที่ลูกจะไม่แรงเกินไปถ้าแรงเกินไปลูกมันจะเด้งออกจากลูกตุ้มไม่วางจ่ออยู่หน้าเกตเพื่อรอลูกตุ้มตีม้วนกลับมานะ แต่ถ้าเบาไปนะฮะยิงโดนลูกตุ้มก็จริงแต่ลูกตุ้มมันไม่ม้วนมาตี ลูกฟุตบอลให้เข้าประตูก็ถือว่ายังไม่ดีพอเพราะฉะนั้นน้ำหนักในการยิงจะต้องมีน้ำหนักพอที่จะส่งลูกตุ้มให้ม้วนกลับมาหนึ่งรอบและก็ที่สำคัญต้องใส่สปรินต์ เพื่อไม่ให้ ลูกมัน กระเด้งออกจากหน้าประตูเท่านั้นเองนะผมและที่สำคัญห้ามยิงโดนเสาแรกก่อน ต้องยิงเข้าไปที่เสาสองนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของการยิง ลูก ที่อยู่ มุมถ้าเราหันหน้าเข้าหาประตูก็อยู่มุมซ้ายของเรานะฮะ แต่ถ้าเป็นที่อยู่ลูกที่อยู่มุมขวานะฮะ มุมขวาแบบนี้ นะ ความยากของมันก็คือ มันจะเป็นมุมที่เราไม่ถนัดนะเพราะว่าถ้าเราถนัดขวาเนี่ย การยิงแบบนี้เราจะปาดเป็น เอ่อเป็นรูปโค้งไม่ได้นะมันมันจะไม่เคลิฟเพราะฉะนั้นมันจะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ผมก็พยายามฝึกอยู่นะเทคนิคนี้ น้ำหนักไม่ได้ครับโดนกระดิ่งละฮะ อ่า เขาบอกว่าถ้าอยู่ทางมุม มุมขวาของเรานะฮะ ให้วาง หน้าไม้ของวูดบอลเนี่ยครับประมาณครึ่งลูกแล้วเวลาตีครับให้เฉือน เฉือนไปข้างหน้านิดนึงนะฮะอ่าอันนี้คือออก acting ให้เยอะหน่อย แต่ถ้าสมมติว่าเราตีปุ๊บ ให้โดนครึ่งใบนะฮะแล้วก็ปล่อยไม้ให้ตรง ลักษณะเดียวกันครับเล็งไปที่เสาสองนะฮะ แล้วก็ห้ามโดนเสาแรกก่อนเหมือนกันนะแล้วก็น้ำหนักต้องได้ด้วยนะฮะก็คือ ลูกมันจะพุ่งเข้าโกนะฮะ เดี๋ยวผมลองอีกสักสองสามลูกก่อนนะฮะมุมนี้ มันโดนกระดิ่งแล้วนะแต่มันไม่ม้วนเข้านะฮะต้องน้ำหนักด้วยนะฮะ มุมนี้เป็นมุมที่ยากสำหรับผมนะฮะ อ่ะมันต้องเข้าสักลูกหนึ่งนะ อ่ะ นี่ฮะก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับลักษณะ ของการฝึกก็คือพยายามฝึกให้มันชินมือนะฮะน้ำหนักเราได้แล้วก็ความรู้สึกมันได้นะอันนี้ผมสารภาพตามตรงเลยว่าผมไม่ค่อยได้ฝึก การเล่นแบบจริงจังแบบนี้มานานแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็เริ่มรื้อฟื้นแล้วก็นึกถึง คำแนะนำของยอดฝีมือหลายๆท่าน ถ้าเราฝึก จนชำนาญแล้วผมคิดว่าการพัฒนาของการยิงลูกฟุตบอลเราจะแม่นขึ้นส่วนลูกอื่นๆที่อยู่ด้านหน้าเกตนะฮะมันก็มีเทคนิคง่ายๆนิดเดียวก็คือ ตีไม้แล้วก็ follow ตามนะฮะไม่ไม่ได้ยากมากนะฮะ ระยะในการยิง ลูกที่อยู่หน้าเกต เราจะไม่ตวัดไม้เหมือนที่อยู่ลูกฝั่งซ้ายมือหรือไม่ได้ยิงครึ่งลูกเหมือนที่อยู่ขวามืออันนี้เราจะยิงเต็มลูกเลยนะครับผม แล้วก็ follow ไม้ ให้มีน้ำหนัก ผ่านแกนกลางไปนะฮะ อันนี้ก็ ฝากไว้ให้สำหรับสมาชิกที่ อยากจะฝึกการยิงให้แม่นเอาไปฝึกดูนะฮะ แล้วมาคอยติดตามกันต่อไปครับว่า G-Folk ก็ผมก็พยายามจะฝึกให้ชำนาญขึ้นเหมือนกันแล้ว คิดว่า ครั้งต่อๆไปคงจะมีการพัฒนาฝีมือไปพร้อมๆกับสมาชิกที่ตั้งใจซ้อม โดยเฉพาะ G-Folk Woodball ของเรานะถ้ายังไงก็อย่าลืมคอยติดตามกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรอัปเดตกันอีกนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไหนลุงชัยลองเอาไปยิงดูสิ
สองสองคืนแล้วไม่อยู่
นั่นน่ะสิ อ่ะ เดี๋ยวเราดูลุงชัยโชว์ฝีมือสักหน่อยนะฮะ ไหนๆมาเป็นคนแรกแล้ววันนี้ อืมพลาดนิดนึงลูกที่สองครับ อ่า เยี่ยม โอเคครับผม ได้วอร์มสัก สามสี่ ลูกนี่เริ่มแม่นแล้วนะฮะ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ